เหตุรถบรรทุกชนท้ายรถ10ล้อมีผู้เสียชีวิต3ราย ท่านผู้ชมคะในเรื่องของอุบัติเหตุวันนี้รถยนต์นะคะเป็นรถบรรทุกชนท้ายกับรถ10ล้อค่ะในเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต3รายค่ะ เมื่อเวลา 17:30 น.ของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ทางสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นรถบรรทุกชนท้ายรถ10ล้อมีคนติดอยู่ในรถ3คนเหตุเนี่ยเกิดบริเวณพื้นที่งานวางท่อริมถนนสาย36ฝั่งขาเข้าระยองตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลระยองหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเดินทางไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุรถเนี่ยติดเป็นแถวยาวเลยค่ะ โดยในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เป็นตู้ทึบ6ล้อหมายเลขทะเบียน 52-3784 กรุงเทพมหานคร ชนท้ายกับรถ10ล้อหมายเลขทะเบียน 82-6572 ปราจีนบุรีที่จอดขึ้นท่อนะคะสภาพรถ6ล้อ โดนชนจนยุบไปถึงห้องโดยสารเลยค่ะมีคนติดอยู่ภายในรถเนี่ย3ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้นเสียชีวิตแล้ว1รายส่วนอีก2คนนะคะในเหตุการณ์เนี่ยยังมีชีพจรอยู่แต่ว่าอาการสาหัสเจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง2รายรวมถึงผู้เสียชีวิต1รายออกมาจากรถและนำส่งโรงพยาบาลระยอง แต่จากอาการสาหัสที่ได้รับนะคะปรากฏว่าผู้ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบทราบชื่อผู้เสียชีวิตทั้ง3รายประกอบด้วยนายวัฒนพงษ์เนื่องจำนงอายุ36ปีเป็นคนขับนายสุภชัยปรีชมอายุ31ปีและนายสมบูรณ์พรหมคำน้อยอายุ41ปีโดยทั้งสองเป็นผู้โดยสารที่มาด้วยกันค่ะ โดยจากการสอบสวนคนขับรถบรรทุก10ล้อคันที่ถูกชนคันสีฟ้าเนี่ยนะคะซึ่งคนขับก็รออยู่ในจุดเกิดเหตุให้การว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยตนเองกำลังนั่งอยู่บนรถเพื่อรอขึ้นท่อนำไปก่อสร้างในจุดใกล้เคียงก็คือไอ้ท่อวงใหญ่ๆนั่นนะคะแต่ปรากฏว่ารถ6ล้อตู้ทึบขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนกรวยที่วางกั้นสถานที่ก่อสร้างแล้วก็มาพุ่งชนรถท้ายรถ10ล้ออย่างแรง พอรถถูกชนก็รีบมาดูเลยพบว่าคนเนี่ยติดคาอยู่ในรถเลยค่ะไม่สามารถช่วยเหลือนำตัวออกมาได้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือตรวจสอบนะคะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวคนขับรถ10ล้อและพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายพร้อมทางแจ้งให้ญาติและนายจ้างของผู้เสียชีวิตทั้ง3รายได้รับทราบ ส่วนทางด้านผู้ใช้รถที่อยู่บริเวณนั้นก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะว่าการก่อสร้างเนี่ยมันมีการเตือนที่กระชั้นชิดเกินไปหรือเปล่าเห็นไม่เด่นชัดหรือเปล่าก็เลยทำให้คนที่ขับรถมาด้วยความเร็วหยุดรถไม่ทันต้องมีการติดป้ายเตือนให้ชัดเจนกว่านี้หรือไม่เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกค่ะ